ครับก็ขออนุญาตสวัสดี แฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราพา แฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ไปเบิ่ง การ แห่กันร้อนนะครับ แห่พระอ้อมบ้านนะครับ หลังจากที่ สงกรานต์นะครับ หลังจากที่ สงกรานต์แล้วนะครับ ก็เป็นการล้างบ้านเป็นการชำระบ้านนะครับ แล้วก็ ชาวบ้านก็พาเดียวแห่กันร้อนครับ โอ้เบิ่งจานลอยครับ ยาจานลอยพระเต็มคอนะครับ นะครับ ครับมีหลายคนครับโผบุญตุ่มแน่ครับยายบุรีเนี่ยยายสะอาดครับ โอ้หลายคนนะครับ เงินกันหลายครับ โอ้แต่บ้านน้อยบ้านเนอออกมาครบครับบัดนี้ เสื้อสีชมพูหนึ่งครับ คุของแหนแล้วก็ไปแล้วครับ หออ้อมบ้านแห่อ้อมบ้านครับในเงิน หลายพันก็ไปถวายยาคูอยู่วัดครับ ครับ มวลซืนโฮเซลตามภาษาไทยบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ครับ ก็ละ ไปเอ็ดเรื่อง ส่งขลุงครับ ปีหน้าสงกรานต์นะครับ ขอเดียวแฟนๆชาว YouTube ครับขออนุญาตเว้าภาษาผู้ไทยนะครับภาษาผู้ไทยบ้านกุตะไกครับมาแล้วแตกต่างไปกับภาษาผู้ไทยทาง เรณูนครทางเขาวงนะครับ แต่ก็เป็นภาษาผู้ไทยคือเดียวนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะอมวลซืนโฮเซล ครับไทยบ้านกุตะไกต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ